สวัสดีเช้านี้นะครับที่ Northern Territory เนาะที่ NT นั่นเองครับที่ออสเตรเลียเนาะวันนี้ก็หลังจากที่เรากินอาหารเช้าเสร็จแล้วนะครับ ก็มานั่งตรงระเบียงนะครับ ตรงฝั่งของข้างหน้าเลยนะครับเนาะพอดีเดวิดเนี่ยก็กำลังยุ่งอยู่นะครับเห็นไหมตรงข้างในนะตรงเตียงนั่งใช่ไหมครับพอดีเดวิดต้องตอบอีเมลนะครับพอดีทำงานด้วยเนาะหลังจากที่เดวิดตอบอีเมลเสร็จแล้วนะครับ เราก็แต่งตัวนะครับใส่หมวกทาครีมกันแดดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มานะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับของเราทั้งสองคนที่กลางประเทศออสเตรเลียนะครับ ก็จะพานะครับขับรถไปดูนะครับหรือว่าไปชมหินอีกที่หนึ่งนะครับ ประมาณสัก ถ้าขับรถประมาณสัก 30 กว่ากิโลนี่แหละครับ แต่ผมบอกว่า เดี๋ยวให้เดวิดเป็นคนขับดีกว่านะครับ ผมก็จะเป็นคนนั่งแล้วก็ถ่ายคลิปด้วยเนาะ นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราตามกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าดูหลายๆคลิปของเราใช่ไหมครับก็จะเห็นแบบที่ออสเตรเลียเนี่ยจะมีแบบรถบ้านหรือว่ารถคาราวานอ่ะเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าผู้คนเนี่ย ออสเตรเลียใหญ่ใช่ไหมครับแล้วผู้คนเนี่ยชอบขับรถเที่ยวนะครับ ไปแคมป์ไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็นั่นแหละ เราก็มานะครับตรงนี้เนาะตัวนี้เรียกว่า คาจาทุชานะครับเนาะภาษาพื้นเมืองนะครับ แต่ผมก็บอกเลยว่าชื่อเรียกยากจังเลยอ่ะเรียกเป็นจตุจักรได้ไหม <laughs> ตลาดจตุจักรอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะนั่นแหละเดี๋ยว เรามาดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น จานดาวเทียมใช่ไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอ้จานตรงเนี้ยจะส่องมาตรงเหล็กแท่งเหล็กตรงนี้นะครับ แล้วแบบ ส่องแบบว่าแล้วมีสัญญาณโทรศัพท์ไงขึ้นมาขีดหนึ่งนะครับ แบบว่าพื้นที่แบบห่างไกลอะไรอย่างงี้เนาะ ถามว่า โทรศัพท์ขึ้นแบบ เยอะหรือว่าหลายขีดไหมแบบผมคิดว่าขีด2ขีดได้อยู่นะครับ ก็นั่นแหละครับตอนนี้เดวิดเดินมาตรงนี้แล้วก็เห็นแบบต้นไม้นี่เขาเรียกว่า salt bush นะครับต้นไม้ที่แบบว่า อูฐชอบกินอ่ะ ตอนที่เราไปนั่งอูฐใช่ไหมครับเดวิดก็ให้อาหารน้องอูฐด้วยนะครับชื่อว่าลักกี้เนาะ เนี่ยครับ แล้วก็ต้นไม้ต้นอะไรอีกอันหนึ่งนั่นแหละน่าจะเป็นต้นสนไหมผมคิดว่านะ ที่นี้นะครับก็คือบรรยากาศกลางประเทศเนี่ยก็ค่อนข้างแห้งแล้งนะครับแต่ปีนี้นะครับทุกคนเขาบอกว่าปีนี้ฝนตกในรอบหลายปีเลยนะคือฝนตกบ่อยครับทำให้แบบว่าค่อนข้างเขียวขจีนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังแบบว่ายังแห้งแล้งนะเพราะว่าเดินไปก็จะเป็นแบบทะเลทรายนะครับ นี่ครับก็จะเป็นวิวเนาะคือสวยนะครับวันนั้นแบบ บรรยากาศดีเลยครับอากาศ เย็นกว่า2วันก่อนที่เรามานะครับ โอเคครับนี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เรามาเนาะตัวนี้ก็คือแบบ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวของกลางประเทศใช่ไหมครับเนาะหลังจากที่อูลารูแล้วใช่ไหมก็ต้องแวะมาที่นี่เลยนะครับ ก็ มีนะครับนักท่องเที่ยวหลายคนมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีเห็นรถเช่าเนาะของทริฟฟี่นะครับ ทริฟตี้ใช่นะครับ ก็เป็น Suzuki Swift รถคันเล็กนะครับ ก็มีให้เช่าที่ Alice Springs นะครับ ก็ขับมาจากมาที่นี่ประมาณสัก 5 ชั่วโมงนะ 4-5 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับทุกคน ผมบอกเดวิดว่าที่นี่น่าจะมีอูฐนะ แบบขี่อูฐเดินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วแบบมันน่าจะแบบสนุกเนาะ แบบพูดเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดินไม่ไกลครับทุกคนเดินประมาณสัก 10 นาทีนะครับก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับเนาะแต่ ตรงนี้ก็จะมีแบบที่นั่งด้วยนะครับ ก็จะเป็นหินนะครับหินแบบสองข้างทางเนาะแล้วแบบสองฝั่งใช่ไหมแล้วแบบ ข้างล่างก็จะแบบมีน้ำด้วยนะครับมีน้ำแล้วแบบที่นี่ก็จะมีแบบจิงโจ้ภูเขาใช่นะครับจิงโจ้ภูเขาเดวิดบอกนะ เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับคือแบบ มันมีลมอ่ะมันเป็นช่องลมอ่ะแล้วแบบลมมันพัดอากาศคือเย็นสบายมากเลยนะวันนั้น แล้วที่เป็นรูๆตรงนี้ใช่ไหมครับเป็นช่องๆเล็กๆตรงนี้คือจะมีแบบนกนะครับนกทำรังแล้วก็นกมาแบบนอนอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ นี่เลยนะครับบรรยากาศ สวยมากนะครับที่นี่ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่3นะของเราที่นะครับทุกคนนี่คือตามที่ผมบอกไปว่าเป็นจุดที่3ใช่ไหมนั่นแหละเราก็เดินมาตรงนี้นะเดี๋ยวพาไปดูลูกเอานะครับ ตอนนี้เดินมาประมาณสัก 20 นาทีได้มั้งครับคือเดินจนขาลากอะเดินเหนื่อยอะแล้วแมลงวันก็เยอะมากเลยนะครับผมเห็นหลายคนที่เป็นแบบเขาใส่หมวกที่แบบว่ามันมีตะข่ายที่กันแมลงวันด้วยนะตรงนี้นะครับ อันนี้ครับทุกคนนี่คือจุดสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมบอกไปนี่คือวิวสวยนะครับคือมันสวยมันคือมือมันแบบ มันมองเห็นไกลอะครับแล้วมันเป็นแบบธรรมชาตินะครับถ้ามีแบบว่ายีราฟหรือว่าแบบว่า เรียกว่าแรดเนาะราโนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือแบบแอฟริกาเลยนะครับ โอเคครับทุกคนเนาะนี่ก็จะเป็นช่วงเย็นประมาณสัก 5:40 นาทีนะครับเนาะประมาณนี้เราก็มาดูนะครับพระอาทิตย์ตกดินของอูลารูนะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำหมักนะครับ ชนแก้วกับเดวิด คือก่อนที่เราจะมาตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็คือเราก็นั่งในห้องนั่นแหละ ผมก็กินไอ้ อะไรเนี่ย มันฝรั่งทอดไปนะ ไปครึ่งถุงนะ <laughs> หิวไงครับ เพราะว่าเมื่อเช้าก็คือกินข้าวนิดเดียวเองนะครับเนาะ นั่นแหละก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ พระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ พระตะวันเนี่ยจะกระทบของหินนะ เดี๋ยวดูเป็น time lapse ดีกว่านะครับ สวยมากเลยนะครับตรงนี้ เป็นยังไงบ้างเอ่ย เห็นไหมครับว่าสวยมากนะครับ คือตรงเนี้ยนักท่องเที่ยวเป็นจุดชมวิวจุดเช็คอินนะครับ ถ่ายรูปถ่าย Instagram ถ่ายทุกอย่างลง Facebook อะไรเงี้ย คือผู้คนน่ะต้องมาที่นี่เลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็จะเห็นไหมครับว่ารถจอดใช่ไหม รถจอดคือแบบเยอะมากนะครับ ที่แบบว่ามาจอดหรือแบบมาจองที่ไง แล้วแบบถ่ายคลิปถ่ายตามที่ผมบอกไปว่าถ่ายคลิปถ่ายรูปนะครับ ช่วงค่ำนะครับ เราทั้งสองคนก็มากินอาหารนะครับ ของโรงแรมนั่นเองเนาะ ก็ไม่ไกลจากโรงแรมก็คือแบบอยู่โรงแรมเดียวกันนั่นแหละครับ วันนี้มาเป็นอาหารฝรั่งเนาะ สั่งผมก็จะเป็นกุ้งนะ กุ้งเทมปุระนะครับ ของเนวิดก็จะเป็นฮาโลมี่นะ เป็นสไตล์ของ ตะวันออกกลางนะครับ แต่ของผมก็เป็นสไตล์เอเชียนั่นแหละ อร่อยครับทุกคน